สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสุ BasSenpai นะครับผมกับซีรีส์ของ Nanatsu no Taizai แล้วก็อยู่ในช่วงของการทำข้อมูลตัวละครอีกแล้วนะครับ ก็จากคลิปก่อนๆนะครับผมผมก็ได้ทำคลิปของป่าเอสคานอร์เมอร์ลินแล้วก็บานนะครับผมซึ่งอยู่ในฝั่งของตัวดีไปแล้วนะครับแล้วก็ อยู่ในกลุ่มของเจ็ดบาป ในคลิปนี้นะครับผมก็เลยจะทำอะไรที่มันฉีกจากฝั่งคุณธรรมบ้างนะครับผมก็คือฝั่งของอธรรม ตัวละครตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งเนี่ยที่แข็งแกร่งมากๆเลยนะครับของเผ่าพันธุ์ปีศาจ โดยเขาคนนั้นเนี่ยก็คือ ผู้นำบัญญัติสิบประการ ลูกชายคนที่สองของราชาปีศาจเซลดิส
ゼルドリス様。
ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับผมว่าเซลดิสเนี่ยเป็นตัวละครตัวหนึ่งเลยนะครับที่แข็งแกร่งมากๆเลยในเรื่องของ Nanatsu no Taizai ก็เซลดิสเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักรบชั้นยอดคนหนึ่งเลยนะครับของเผ่าพันธุ์ปีศาจ บวกกับความสามารถของเขาพลังของเขานะครับผมทั้งๆที่เขาเนี่ยถือว่าอายุน้อยมากๆเลยนะครับผมเมื่อเทียบกับบัญญัติสิบประการคนอื่น แต่ว่าเขาเนี่ยก็ก้าวขึ้นมาสู่ตำแหน่งของผู้นำบัญญัติสิบประการแล้วเนี่ยโอ้โหค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งแล้วก็ ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะ ในเรื่องของประวัติศาสตร์หรือว่าบทบาทของเซลดิสนะครับผมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะอยู่ในช่วงของ สามพัน ปีที่แล้วครับ ก็ในตอนที่เซลดิสนะครับผมยังเป็นเด็กเนี่ยเขาเนี่ยได้รับการฝึกสอนนะครับผมจากคูแซกแล้วก็จากเมลิโอดัสด้วย โดยตั้งแต่ยังเด็กเลยนะครับผมคูแซกเนี่ยก็จะฝึกฝนเซลดิสเนี่ยในเรื่องต่างๆเนาะทั้งการต่อสู้ความรู้ในเรื่องต่างๆนานาเนี่ยคูแซกนะครับผมก็จะสั่งสอนเซลดิสเนี่ยตั้งแต่แรกมาเลยนะครับจนทำให้เขาเนี่ยมีความรู้ความสามารถจนเติบใหญ่มาถึงทุกวันนี้แหละ ในส่วนของเมลิโอดัสนะครับผมเมลิโอดัสเนี่ยก็เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับให้กับเซลดิสในช่วงเวลานั้น เซลดิสเนี่ยยกย่องพี่ชายของเขามากเลยนะครับผมในตอนที่เมลิโอดัสเนี่ยยังเป็นผู้นำบัญญัติสิบประการอยู่ ก็เมลิโอดัสในช่วงเวลานั้นนะครับผมก็คือจะเป็นแบบว่าค่อนข้างที่จะโหดแข็งแกร่งน่าเกรงขามแล้วก็มีความยิ่งใหญ่มากๆเซลดิสเนี่ยก็เลยยกย่องพี่ชายคนนี้มากๆเลย แต่พอมาถึงช่วงที่เมลิโอดัสนะครับผมละทิ้งเผ่าพันธุ์ปีศาจเนี่ย เซลดิสนะครับผมก็ต้องเผชิญหน้ากับพี่ชายตนเอง ในช่วงเวลานี้นะครับผมเซลดิสเนี่ยไม่คิดว่าเมลิโอดัสเนี่ยเป็นพี่ชายของเขาอีกต่อไปแล้วก็คือถ้าเจอหน้ากันเนี่ยก็คือฟัดกันเลยนะครับผมข้อหาเนี่ยที่เมลิโอดัสเนี่ยก่อกบฏต่อเผ่าพันธุ์ปีศาจนั่นเองเนาะ ในช่วงก่อนมหาสงครามศักดิ์สิทธิ์นะครับผมเมื่อ สามพัน ปีจะเริ่มเนี่ย เซลดิสนะครับผมได้ไปตกหลุมรักแวมไพร์คนหนึ่งนะครับผมที่มีชื่อว่าเจลดา โดยเจลดาหรือว่าเกลดานะครับผมก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเลยนะครับผมที่มีความสวยมากๆและก็ที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือรูปร่างเนี่ยโอ้โห บลักกักมากๆเลยนะครับผม โดยความสัมพันธ์ของสองคนนี้นะครับผมทั้งเกลด้าแล้วก็ทั้งเซลดริสเนี่ย ก็เป็นความสัมพันธ์ที่รักกันแหละแต่ว่าไม่สามารถเปิดเผยได้เนาะด้วยความที่เซลดริสเนี่ยก็เป็นผู้นำบัญญัติสิบประการเอ่ย แล้วก็เกลด้าเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของเผ่าพันธุ์แวมไพร์เนาะก็เลยทำให้หลายๆอย่างเนี่ยมันไม่สามารถที่จะโจ่งแจ้งได้นั่นเองครับ ก็ตามคำเดิมของผมเลยนะครับผมก็คือช่วงเวลาแห่งความสุข ช่วงเวลาแห่งความหวานแหววช่วงเวลาแห่งความรักเนี่ย ช่วงเวลาแห่งความหรรษาต่างๆนานาเนี่ยมันมักจะอยู่ไม่นานนั่นเองครับ มันก็เกิดกับเซลดริสเหมือนกันนะครับผมกับเหตุการณ์นี้ ก็คือในช่วงของสงครามศักดิ์สิทธิ์นะครับผมได้เริ่มขึ้นมาแล้วเนี่ย เซลดริสนะครับได้รับมอบหมายเนี่ยจากราชาปีศาจนะครับผมให้ไปจัดการเผ่าพันธุ์แวมไพร์ ก็เพราะว่าเผ่าพันธุ์แวมไพร์นะครับผมในช่วงของมหาสงครามเนี่ย เผ่าพันธุ์นี้นะครับผมได้ก่อกบฏเผ่าพันธุ์แวมไพร์เนี่ยได้ไปร่วมมือกับเผ่าพันธุ์ภูตเผ่าพันธุ์ยักษ์แล้วก็เผ่าพันธุ์เทพธิดานะครับผมในการก่อกบฏเนี่ยต่อเผ่าพันธุ์ปีศาจนั่นเอง ทำให้ตัวของราชาปีศาจเนี่ยได้มอบหมายนะครับผมให้เซลดริสเนี่ยไปฆ่าเผ่าพันธุ์แวมไพร์ทิ้งซะ แต่ว่าตัวของเซลดริสเนี่ยก็ได้เสนอข้อตกลงนะครับผมให้กับราชาปีศาจก็คือเขาเนี่ยจะผนึกเผ่าพันธุ์แวมไพร์เนี่ยไว้ชั่วกัปชั่วกัลป์ไว้ชั่วนิรันดร์นั่นเองครับ โดยฉากหน้าที่เซลดริสนะครับผมพูดกับราชาปีศาจเนี่ยก็คือเพื่อที่จะให้เผ่าพันธุ์แวมไพร์เนี่ยต้องทุกข์ทรมาน ต้องอยู่ในสภาพนั้นเนี่ยตลอดไปแล้วก็ต้องทุกข์ทรมานต่อไปเรื่อยๆแต่เหตุผลที่แท้จริงของเซลดริสนะครับผมก็คือเขาเนี่ย ไม่อยากที่จะฆ่าเกลด้านะครับผมที่เป็นคนรักของเขา แล้วก็เพื่อผลประโยชน์ของเกลด้าด้วยนั่นเองครับ และเขาเนี่ยก็หวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเขาจะได้พบกับคนรักของเขาอีกสักครั้งนั่นเองครับผม โมเมนต์นี้นะครับผมถือว่าเป็นโมเมนต์หนึ่งเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะน่าเศร้าแล้วก็ขมขื่นมากๆเลยด้วยความที่ว่าเซลดริสเนี่ยทำอะไรไม่ได้นะครับก็ต้องทำตามคำสั่งของราชาปีศาจ ถึงแม้จะอยากช่วยคนรักของตัวเองมากแค่ไหนก็ตามเนี่ยแต่ก็ไม่สามารถทำได้ก็ต้องจำใจเนี่ยทำสิ่งที่คิดว่ามันดีที่สุดแล้วนะครับผมเพื่อคนรักของตนเองก็คือการปิดผนึกไปนั่นเองครับ บทบาทต่อไปของเซลดริสนะครับผมก็จะเป็นบทบาทในช่วงของสงครามศักดิ์สิทธิ์นี่แหละแต่ว่าก็จะใกล้สิ้นสุดสงครามแล้ว ในตอนนั้นนะครับผมเซลดริสเนี่ยถูกส่งไปนะครับผมในการจับหรือว่าฆ่ากาเชอร์นั่นเอง แต่ในระหว่างที่เซลดริสเนี่ยเดินทางมาจัดการกาเชอร์นะครับตัวเซลดริสเนี่ยก็ได้เผชิญหน้านะครับกับราชาคนยักษ์อย่างโดรแล้วก็เจอกับกล็อกซิเนียด้วย ในการต่อสู้ครั้งนี้นะครับผมเซลดริสเนี่ยสามารถจัดการโดรได้อย่างง่ายดายเลย และเขาเนี่ยก็เลือกที่จะไม่ฆ่าโดรแล้วก็ไม่ฆ่ากล็อกซิเนียแต่ว่าเสนอตำแหน่งของบัญญัติสิบประการเนี่ยให้กับสองคนนี้แทนนั่นเองครับ ก็เลยจะเป็นการเติมเต็มนะครับผมที่ว่างที่เหลืออยู่เนี่ยในตำแหน่งของบัญญัติสิบประการ โดยมีโดรเนี่ยที่เป็นราชาคนยักษ์แล้วก็มีกล็อกซิเนียเนี่ยที่เป็นราชาของเหล่าภูตเนี่ยเข้าไปเติมเต็มตำแหน่งของบัญญัติสิบประการเนาะ ในช่วงสุดท้ายของสงครามนะครับผมเราก็จะรู้กันดีว่าเผ่าพันธุ์ปีศาจเนี่ย พ่ายแพ้ให้กับกองทัพพันธมิตรเนาะ ซึ่งกองทัพพันธมิตรนะครับผมก็จะมีเผ่าพันธุ์มนุษย์ เผ่าพันธุ์ภูต เผ่าพันธุ์ยักษ์แล้วก็เผ่าพันธุ์เทพธิดาเนี่ย ทำให้การแพ้สงครามครั้งนี้ของเผ่าพันธุ์ปีศาจนะครับผมก็คือเผ่าพันธุ์นี้เนี่ย ถูกปิดผนึกเอาไว้นะครับผมโดยโลงศพแห่งความมืดนิรันดร์นั่นเอง แล้วก็เนื่องด้วยจากที่เผ่าพันธุ์ปีศาจนะครับผมถูกปิดผนึกไปแล้วนะครับ ตรงเซลดิสเนี่ยก็เป็นหนึ่งในกลุ่มนั้นนะครับผมที่ ถูกปิดผนึกเอาไว้เหมือนเหมือนกัน นี่ก็จะเป็นประวัติศาสตร์หรือว่าบทบาทของเซลดิสนะครับผมก่อนเริ่มซีรีส์นั่นเองเนาะ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูรูปร่างของเซลดิสกัน เซลดิสเนี่ยเป็นชายหนุ่มนะครับผมร่างเตี้ย แต่ถึงแม้เขาเนี่ยจะมีร่างเตี้ยนะครับผมแต่ว่าเขาเนี่ยก็มีกล้ามนั่นเองครับ โดยกล้ามเขาเนี่ยค่อนข้างจะแน่นปักเลย ซึ่งเกิดมาจากการฝึกฝนแล้วก็ประสบการณ์การต่อสู้นั่นเองครับทำให้ร่างกายเขาเนี่ยมีความแข็งแกร่งเนาะ โดยลักษณะของเซลดิสเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับเมโลดัสพี่ชายของเขาเป็นอย่างมากเลย แต่ว่าก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยเนาะ ก็ยกตัวอย่างเช่นสีผมครับ สีผมของเมโลดัสเนี่ยไปในทางของสีทองแล้วก็สีเหลืองใช่ไหมครับ แต่ว่าของเซลดิสเนี่ยเป็นสีดำ และก็มีความแหลมคม และนอกจากจะแหลมคมแล้วเนี่ย ผมของเซลดิสเนี่ยยังมีความงอขึ้นนะครับผมขึ้นทอนเข็มนาฬิกาอีกต่างหาก และสิ่งที่เมโลดัสกับเซลดิสเนี่ยมีเหมือนกันก็คือเครื่องหมายปีศาจครับ โดยเครื่องหมายของพี่น้องคู่นี้นะครับผมมีลักษณะแล้วก็มีความคล้ายกันอย่างมากเลย แต่ว่าก็จะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับผมก็คือตำแหน่งของสัญลักษณ์นั่นเองของเมโลดัสนะครับผมสัญลักษณ์เนี่ยจะอยู่ทางฝั่งของตาขวา ส่วนของเซลดิสเนี่ยจะอยู่ทางฝั่งของตาซ้ายนั่นเองครับ โดยการแต่งกายของเซลดิสเนี่ยการแต่งกายของเขาเนี่ยจะเป็นชุดรัดรูปครับผมสีแดงเข้ม และก็จะมีตาสัญลักษณ์สีขาวนะครับผมอยู่หลายแห่งเลย โดยชุดรัดรูปสีแดงของเขาเนี่ยก็จะมีความเปิดอก มีการเผยเห็นถึงหน้าอกของเขานะครับผมที่มีการเห็นกล้าม เห็นกล้ามเนื้อหน้าอกเนี่ยเป็นมัดเป็นมัดเลย โดยตรงเซลดิสเนี่ยก็จะมีถุงมือสีเงินครับผมแล้วก็มีรองเท้าสีดำ แล้วก็จะมีดาบนะครับผมที่เขาเนี่ยจะพกติดตัวไว้ตลอดเวลาเลย ก็ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูคำอธิบายของตัวละครตัวนี้กันครับ ตัวละครตัวนี้นะครับผมชื่อที่เรียกติดปากที่สุดแล้วก็เป็นชื่อที่ เรียกกันบ่อยที่สุดเนี่ยก็คือชื่อเซลดิสเนาะ ส่วนนามแฝงหรือว่าฉายาของเซลดิสนะครับผมก็มีค่อนข้างที่หลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นเซลดิสแห่งความกตัญญู เพชฌฆาต ตัวแทนของเผ่าพันธุ์ปีศาจ เจ้าชายเซลดิส เจ้าชายแห่งความมืด หรือแม้กระทั่งเซลนะครับผมซึ่งเป็นชื่อที่ คนสนิทสนิทเท่านั้นนะครับผมถึงจะเรียกชื่อนี้ โดยคำอธิบายของเซลดิสเนี่ยก็คือเขานะครับผมเป็นเผ่าพันธุ์ปีศาจ เพศชาย อายุของเขาเนี่ยก็คือ สองร้อยห้าสิบสอง ปี สถานะของเซลดิสเนี่ยก็คือยังมีชีวิตอยู่ครับ วันเกิดเนี่ยก็คือวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ส่วนสูงของเซลดิสเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เซนติเมตร น้ำหนักตัวอยู่ที่ ห้าสิบ กิโลกรัมครับ สีผมสีดำ ส่วนสีตาเนี่ยจะมีอยู่สองสีครับ ในโหมดปกติเนี่ยจะเป็นสีตาสีเขียว ถ้าหากอยู่ในโหมดของปีศาจในร่างปีศาจเนี่ยจะมีดวงตาสีดำ กรุ๊ปเลือดของเขาเนี่ยก็คือกรุ๊ปเลือด เอ ครับ นี่ก็จะเป็นคำอธิบายนะครับผมของตัวละครเซลดิสนั่นเอง ต่อไปเรามาดูบุคลิกภาพของเซลดริสกันครับผม เซลดริสเนี่ยเป็นคนใจเย็นครับผมแล้วก็เป็นคนที่เก็บตัว แล้วก็ดูเหมือนว่าเซลดริสเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่โกรธใครง่ายๆ แล้วก็เช่นเดียวกับพี่ชายของเขาอย่างมาริวดัสนะครับ เซลดริสเนี่ยมีทักษะนะครับผมในการบังคับบัญชา แล้วก็มีความเป็นผู้นำที่ดีด้วยนะครับ ก็ตัวของเซลดริสเนี่ยเขามั่นใจในความสามารถของตนเองไปอย่างมากเลยครับ ไม่ว่าคู่ต่อสู้เนี่ยจะเก่งกว่า หรือว่าอ่อนกว่า หรือว่ามีความสูสีเนี่ยเขาก็จะต่อสู้อย่างเต็มที่ และก็มั่นใจในฝีมือของตนเองครับ อย่างเช่นที่เซลดริสเนี่ยต่อสู้กับมาริวดัสครับ ถึงแม้มาริวดัสเนี่ยจะเคยเป็นพี่ชายของเขามาก่อน แล้วก็เคยเป็นคนที่เขายกย่องมาก่อนเนี่ย แต่ว่าถ้าหากเป็นศัตรูเนี่ยเซลดริสเนี่ยก็พร้อมที่จะจัดการนะครับผม แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยตรงเซลดริสนะครับผมก็มีขีดจำกัดของความอดทนอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะไม่ค่อยแสดงออกมาก็ตาม เซลดริสเนี่ยไม่ชอบในเรื่องของการทรยศไปอย่างมากเลย และใครก็ตามเนี่ยที่ทรยศต่อเซลดริสนะครับผมเขาเนี่ยจะโกรธอย่างมากเลยนะครับ อย่างเช่นการทรยศของพี่ชายของเขานะครับผมที่ไปร่วมมือกับเผ่าพันธุ์เทพธิดาเนี่ย เซลดริสเนี่ยก็โกรธเคืองพี่ชายของเขาไปอย่างมากเลย แล้วก็อย่างเช่นที่โดแล้วก็กล็อกซิเนียนะครับผมหันหลังให้กับเผ่าพันธุ์ปีศาจ แล้วก็ทำการทรยศเผ่าพันธุ์ปีศาจเนี่ย ตรงเซลดริสเนี่ยก็รู้สึกโกรธนะครับผมอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ มันก็เลยเป็นจุดที่แสดงให้เห็นนะครับผมว่าเขาเนี่ยไม่ชอบการหักหลังครับ ไม่ชอบการถูกหลอก ไม่ชอบการทรยศนั่นเองครับผมสำหรับตัวละครเซลดริส และก็นอกเหนือจากนั้นนะครับผมถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะเห็นเซลดริสเนี่ยเป็นตัวตนที่เย็นชา นิ่งๆ ไม่ค่อยกล้าแสดงออกไม่ค่อยแสดงอะไรออกมาเนี่ย แต่ว่าบางครั้งนะครับผมตัวเซลดริสเนี่ยก็แสดงความตื่นเต้น แล้วก็ความสิ้นหวังออกมาเหมือนเหมือนกันครับ อย่างเช่นที่เซลดริสเนี่ยแสดงความตื่นเต้นนะครับผมเมื่อเขาเนี่ยจะได้พบกับเกลด้าอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ในเรื่องของความสิ้นหวังนะครับผมก็อย่างเช่นที่เมอร์ลินแล้วก็คนอื่นๆเนี่ย พยายามหยุดเมริดัสนะครับผมไม่ให้ขึ้นเป็นราชาปีศาจ เซลดริสเนี่ยก็แสดงความสิ้นหวังแล้วก็โกรธเคืองออกมาครับผมเพราะว่าเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้เจอคนรักของเขาก็ได้ถ้าหากเมริดัสเนี่ยไม่ได้กลายเป็นราชาปีศาจ แล้วก็มีตัวละครอื่นนะครับผมที่กล่าวถึงบุคลิกภาพของเซลดริสด้วยนะครับผมก็คือตัวของพี่ชายอย่างเมริดัสนั่นเอง เมริดัสเนี่ยบอกว่าถึงแม้เซลดริสเนี่ยจะเป็นคนที่ไร้ความปราณีแล้วก็เย็นชา แต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยเซลดริสเนี่ยเคยเป็นคนที่ดีกว่านี้มากๆ เมริดัสเนี่ยกล่าวว่าแต่ก่อนเนี่ยเซลดริสเนี่ยนับถือเขาอย่างมากเลย ในตอนที่เขาเนี่ยยังเป็นผู้นำบัญญัติสิบประการอยู่เนี่ยเขาก็จะเห็นใบหน้าของเซลดริสนะครับผมที่ยิ้มแย้ม ยิ้มกรุ้มกริ่มนะครับผมรอบๆตัวเขาอยู่เสมอๆเลย แล้วก็มีการเปิดเผยนะครับผมว่าในช่วงของสงครามศักดิ์สิทธิ์เมื่อ สามพัน ปีที่แล้วเนี่ยตรงเซลดริสเนี่ยก็เลือกที่จะปกป้องคนที่เขารักนะครับผมแทนที่จะสนใจเนี่ยในการเอาชนะเผ่าพันธุ์เทพธิดา แต่ว่าในตอนที่เขาเนี่ยได้รับคำสั่งจากพ่อหรือว่าราชาปีศาจให้ฆ่าเผ่าพันธุ์แวมไพร์เนี่ย ตรงเซลดริสเนี่ยแสดงความเจ็บปวดที่สุดจะพรรณนาออกมาได้เลย ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยอยากจะร้องไห้อยากจะแบบหนีออกไปจากตรงนี้เนี่ยเขาก็ไม่สามารถทำได้ มันแสดงเห็นเลยนะครับผมว่าเซลดริสเนี่ยรักเกลด้ามากแค่ไหน แล้วก็นึกถึงความสัมพันธ์ต่างๆนานาในอดีต ไม่ว่าจะเป็นนึกถึงโมเมนต์ในอดีตนึกถึงสิ่งที่เคยทำร่วมกันเนี่ย มันทำให้เซลดิสเนี่ยรู้สึกเจ็บปวดอย่างมากเลยนะครับผมในตอนที่เขาเนี่ยปิดผนึกคนรักของตนเอง แล้วก็ในช่วงของสงครามศักดิ์สิทธิ์เมื่อ สามพัน ปีที่แล้วเนี่ย นอกเหนือจากที่เขาเนี่ยจะเศร้าเสียใจรู้สึกเจ็บปวดเนี่ยจากการปิดผนึกคนรักของตนเองแล้วเนี่ย เขายังจะต้องมาแบกรับภาระหน้าที่ต่างๆนานาเนี่ยที่พี่ชายของเขาเนี่ยได้ทิ้งไว้ให้ ทั้งในการเป็นผู้นำบัญญัติสิบประการ ทั้งถูกกดดันนะครับผมในฐานะของเจ้าชายคนหนึ่งเนี่ยของเผ่าพันธุ์ปีศาจ และบวกกับที่เมโลดัสเนี่ยทรยศเผ่าพันธุ์อีกต่างหากทำให้ความโกรธความเศร้าต่างๆนานาเนี่ยมันถาโถมให้กับเซลดิสนั่นเอง ทำให้เขาเนี่ยก็เป็นอย่างที่เราเห็นนะครับผมในซีรีส์ในช่วงแรกๆเนาะก็คือ จะเป็นตัวตนที่ค่อนข้างจะมืดมนแข็งกระด้างแล้วก็เงียบๆนะครับผมไม่ค่อยแสดงออกนั่นเองครับ ในส่วนของบุคลิกภาพของเซลดิสนะครับผมยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ถึงแม้เราเนี่ยจะเห็นเซลดิสนะครับผมเป็นเหมือนกับเด็กแก่นเด็กเก็บอารมณ์เนี่ยแต่ว่าเขานะครับผมก็มีส่วนที่ดีอยู่มากมายเลยนะครับอย่างเช่นความสัมพันธ์ของเขากับพี่ชายนะครับผมถึงแม้ว่าจะมีความเหินห่าง ถึงแม้จะมีความเป็นศัตรูกันเนี่ย แต่ในเวลาต่อมาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเซลดิสเนี่ยจะครุ่นคิดถึงการให้อภัยเมโลดัสเนี่ยอย่างเงียบๆครับ พี่น้องยังไงนะครับผมก็คือเป็นพี่น้องวันยังค่ำถึงแม้จะมีทะเลาะกันบ้างถึงแม้จะมีผิดใจกันบ้างแต่ว่านะครับผมทั้งสองเนี่ยทั้งเซลดิสและก็เมโลดัสเนี่ยต่างมีความรู้สึกดีๆให้แก่กันเป็นความรักความเคารพซึ่งกันและกันนั่นเองครับ และก็นอกเหนือจากนั้นนะครับผมเซลดิสเนี่ยยังเป็นคนที่เอาอกเอาใจคนอื่นค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยครับผมอย่างเช่นที่เขาเนี่ยพยายามเอาใจใส่พยายามดูแลเกลได้อย่างดีมากๆเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่เป็น signature ของเซลดิสเลยก็คือเขาเนี่ยเป็นผู้ชายครับผมที่มีความซึนมากๆจะกล่าวง่ายก็คือซึนเดเระนั่นเองครับ ในใจของเขาเนี่ยคิดอีกอย่างหนึ่งนะครับผมแต่ว่าปากเนี่ยก็พูดอีกอย่างหนึ่งเพื่อแก้เขินแล้วก็เพื่อกลบเกลื่อนความรู้สึกด้านในลึกๆของเขานั่นเองครับ ในส่วนของบุคลิกภาพของเซลดิสนะครับผมก็จะมีดังนี้เลยนะครับ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูพลังแล้วก็ความสามารถของเซลดิสกัน ในเรื่องของพลังนะครับผมในฐานะที่เซลดิสเนี่ยเป็นผู้นำของบัญญัติสิบประการและก็เป็นน้องชายของเมโลดัสแล้วก็เป็นลูกชายคนที่สองเนี่ยของราชาปีศาจนะครับ มันทำให้ตัวของเซลดิสเนี่ยเป็นปีศาจครับผมที่ทรงพลังอย่างมากเลยทรงพลังอย่างยิ่งเลยก็ว่าได้ครับ แล้วก็อ้างอิงจากเมโลดัสนะครับผมเมโลดัสเนี่ยเคยกล่าวไว้ว่า ตัวเซลดิสเนี่ยยืมพลังเวทมนต์นะครับผมมาจากราชาปีศาจ มันจึงทำให้พลังของเซลดิสนะครับสามารถเทียบเคียงได้กับราชาปีศาจแล้วก็มหาเทพสูงสุดได้เลยครับ และด้วยความที่เซลดิสเนี่ยมีพลังนะครับผมของราชาปีศาจเนี่ย มาทำให้เขานะครับมีพลังมากพอเลยที่จะลบล้างคำสาปนะครับผมของเมโลดัสแล้วก็ของอลิซาเบธได้เลยทีเดียวครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อเมโลดัสนะครับผมได้กลายมาเป็นราชาปีศาจเนี่ย ตัวของเมโลดัสเนี่ยตระหนักได้ว่าเขาเนี่ยประเมินเซลดิสสูงเกินไป และกล่าวว่าพลังที่เซลดริสเนี่ยยืมมาจากพ่อของตนเองหรือว่าราชาปีศาจเนี่ย พลังที่เซลดริสยืมมาเนี่ยมันเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวเดียว ไม่สามารถเทียบเคียงได้กับพลังที่แท้จริงของราชาปีศาจเลย แต่ถึงแม้จะเป็นพลังเพียงเศษเสี้ยวเดียวนะครับผมของราชาปีศาจแต่พลังของมันเนี่ยก็มีความทรงพลังไปอย่างมากเลย ที่สามารถจัดการกับลูดูซิเอลแล้วก็พวกบาปคนอื่นๆได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวครับ และในเรื่องของออร่าของเซลดริสนะครับออร่าของเซลดริสเพียงคนเดียวเนี่ยก็สามารถทำให้ใครหลายคนเนี่ยหวาดกลัวได้เลยครับ เนื่องจากออร่าเนี่ยมีความมืดมน มีความหนักแน่น มีความแข็งแกร่งแล้วก็มีความน่ากลัวมากๆเลย จึงทำให้ใครหลายคนเนี่ยสามารถหวาดกลัวต่อออร่าของเซลดริสได้เลยทีเดียวครับ หรือแม้กระทั่งคูแซกแล้วก็ชานดรานะครับสองปีศาจต้นกำเนิดที่ถือว่าเป็นปีศาจอันดับสูงเลยนะครับผมในเผ่าพันธุ์ปีศาจเนี่ยทั้งสองนะครับผมก็ยังคงหวาดกลัวพลังเวทมนต์ดั้งเดิมของเซลดริสเลยนะครับ เพราะตัวของคูแซกเนี่ยระบุว่าเซลดริสเนี่ยมีความแข็งแกร่ง ถูกกำหนดมาเนี่ยให้เกินกว่าเขา ถูกกำหนดมาเนี่ยให้อยู่เหนือกว่าเขานั่นเองครับ มันก็จะเป็นจุดชี้วัดเลยนะครับผมว่าเซลดริสเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากๆเลย ก็เช่นเดียวกับสมาชิกของเผ่าพันธุ์ปีศาจคนอื่นๆนะครับ ตรงเซลดริสเนี่ยครอบครองพลังแห่งความมืดครับผมที่สามารถใช้ในวัตถุประสงค์ต่างๆได้ เช่นในการสร้างปีกสำหรับบิน รวบรวมออร่าความมืดเนี่ยในการโจมตีหรือแม้กระทั่งใช้ออร่าความมืดเนี่ยห่อหุ้มดาบนะครับผมในการฟันก็ทำได้ครับ นอกเหนือจากพลังที่มากมายมหาศาลแล้วก็พลังเวทมนต์เนี่ยที่ได้รับมาจากราชาปีศาจครับตรงเซลดริสเนี่ยยังมีทักษะการต่อสู้นะครับผมในระดับสูงอีกต่างหาก ก็เพราะว่านะครับผมในตอนที่เซลดริสเนี่ยยังเป็นเด็กครับเขาได้รับการฝึกฝนเนี่ยจากคูแซกแล้วก็เมลิโอดัส ทำให้ทักษะการต่อสู้ของเซลดริสเนี่ยค่อนข้างที่สูงเอาเรื่องเลยทีเดียว โดยสไตล์การต่อสู้ของเซลดริสนะครับผมก็มีการผสมผสานกันครับผมทั้งในเรื่องของดาบ การเตะ การต่อยนะครับผมเป็นการรวมทักษะหลายๆอย่างเนี่ยเข้าไว้ด้วยกัน ทำให้ตัวเซลดริสเนี่ยสามารถพลิกแพลงแล้วก็สามารถรับมือนะครับผมกับการต่อสู้ในหลายรูปแบบได้ และก็เนื่องจากที่เซลดริสนะครับผมพัฒนาทักษะมาเรื่อยๆเนี่ยพัฒนาตนเองมาเรื่อยๆเนี่ยทำให้การต่อสู้ระยะประชิดของเขาเนี่ยอยู่ในระดับเดียวกับเมลิโอดัสพี่ชายของเขาเลยทีเดียว และนอกเหนือจากความแข็งแกร่งนะครับผมทั้งทักษะการต่อสู้เนี่ย ตรงเซลดริสนะครับผมยังมีความเร็วที่อยู่ในระดับสูงเลย ตรงเซลดริสเนี่ยมีความเร็วอย่างมากเลยครับผมแล้วก็มีปฏิกิริยาตอบสนองเนี่ยที่ไม่เป็นสองรองใครไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับ อย่างเช่นในตอนที่เซลดริสนะครับผมตัดแขนของเมลิโอดัสออกไปเนี่ย ความเร็วในการตัดครั้งนั้นนะครับผมมันรวดเร็วมากๆเลยแทบจะไม่รู้สึกว่าตัดตอนไหนเลยทีเดียวครับ แล้วก็มีคำกล่าวนะครับผมว่าความเร็วในการใช้ดาบของเซลดริสเนี่ยได้รับการกล่าวขานนะครับผมว่าเร็วที่สุดในอาณาจักรปีศาจแล้ว ซึ่งคำกล่าวนี้นะครับผมก็ได้รับการพิสูจน์แล้วนะครับผมว่าเป็นความจริงนั่นเอง มันจะเป็นความจริงไม่ความจริงไหมนะครับผมก็อย่างเช่นในการต่อสู้กับลูดูซิเอลเนาะลูดูซิเอลเนี่ยมีพรแห่งประกายแสงครับผมที่ทำให้ลูดูซิเอลเนี่ยสามารถโจมตีเร็วกับประกายแสงเลย มีความรวดเร็วมากๆ แต่ว่าเซลดริสเนี่ยสามารถประดาบนะครับผมสามารถต่อสู้กับลูดูซิเอลได้เนี่ยแสดงว่าทักษะดาบของเซลดริสเนี่ยมันค่อนข้างจะรวดเร็วมากๆเลยนั่นเองครับ นอกเหนือจากทักษะเชิงรุกทักษะการต่อสู้เนี่ยตรงเซลดิสนะครับผมยังมีความอดทนความทนทานในระดับที่สูงมากเลย อย่างเช่นในตอนที่เขาเนี่ยต่อสู้กับมาริโอดัสในช่วงแรกๆนะครับผมเขาเนี่ยแทบจะไม่สะทกสะท้านอะไรเลย อย่างเช่นในการต่อสู้กับลูดูซิเอลครับตัวเขาเนี่ยก็มีรอยฟกช้ำเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองครับผม อย่างเช่นอีกเหตุการณ์นะครับผมก็คือเหตุการณ์ที่เอสคานอร์เนี่ยต่อสู้กับเซลดิสครับ ตอนนั้นเนี่ยเอสคานอร์นะครับผมอยู่ในโหมดของ The One แล้วก็ใช้การโจมตีเนี่ยโจมตีใส่เซลดิส ตัวเซลดิสเนี่ยถึงแม้จะได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับผมแต่ว่าเขาเนี่ยก็สามารถยืนหยัดมาต่อสู้อีกครั้งได้นั่นเอง ก็เป็นข้อพิสูจน์นะครับผมว่าเขาเนี่ยค่อนข้างจะอึดแล้วก็ทนทานมากๆเลยครับ ในเมื่อเราพูดมาขนาดนี้แล้วนะครับผมเราก็จะได้ข้อสรุปว่าตัวละครเซลดิสเนี่ยเก่งทั้งรุกทั้งรับมีทักษะมากมายแล้วก็มีเวทมนต์ขั้นสูงเลยทีเดียว ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูความสามารถต่างๆของเซลดิสกันครับ ความสามารถที่หนึ่งครับผมก็คือ Ominous Nebula
オミナス・ネビュラ。戦場に立つな。
Ominous Nebula นะครับผมในช่วงแรกๆเนี่ย จะเป็นท่านะครับผมที่ต้องอาศัยพลังเนี่ยที่ยืมมาจากราชาปีศาจนะครับผมถึงจะสำแดงออกมาได้อย่างเต็มที่ แต่ว่าในภายหลังนะครับผมมันแสดงเห็นนะครับผมว่าท่า Ominous Nebula เนี่ยเป็นพลังโดยกำเนิดหรือว่าเป็นพลังต้นกำเนิดของเซลดิสเลย โดยมันก็จะเป็นความสามารถครับผมที่ทำให้เซลดิสเนี่ยสามารถสร้างกระแสน้ำมนต์ที่ล้อมรอบตนเองนะครับผมและกระแสน้ำมนต์นี่เนี่ยก็จะดึงดูดสิ่งมีชีวิตโดยรอบทั้งหมดนะครับผมเข้ามาในระยะ และพอศัตรูเข้ามาในระยะแล้วเนี่ยเซลดิสนะครับผมก็จะปลดปล่อยการโจมตีที่มีความรวดเร็วแล้วก็มีความแรงมากๆเนี่ยใส่ศัตรูนั่นเอง และท่านี้นะครับผมไม่ได้หยุดเพียงแค่การโจมตีแค่ครั้งเดียวครับตัวมันเนี่ยจะวนซ้ำแล้วซ้ำเล่านั่นเองครับผมเป็นการดูดแล้วก็การฟันการดูดการฟันไปเรื่อยๆนั่นเองครับผมจนกว่าคู่ต่อสู้เนี่ยจะหมดสภาพไปนั่นเองครับ ต่อไปก็จะเป็นความสามารถที่สองครับผมก็คือ God โดยความหมายของตัวอักษรนี้เนี่ยครับผมมันหมายถึงคำว่าพระเจ้าหรือว่าตัวของราชาปีศาจนั่นเอง ความสามารถนี้นะครับผมตามที่เซลดิสกล่าวไว้ก็คือราชาปีศาจเนี่ยให้เซลดิสนะครับผมยืมพลังเวทมนต์ส่วนหนึ่งไปใช้ โดยพลังที่ยืมมาจากราชาปีศาจนะครับผมมันเป็นพลังเนี่ยที่สามารถลบล้างการโจมตีทางเวทมนต์ทั้งหมดได้อย่างสมบูรณ์นั่นเองครับ ต่อไปก็จะเป็นความสามารถที่สามครับผมก็คือ Hellblaze Hellblaze เนี่ยความหมายก็ตรงตามตัวอักษรเลยนะครับผมก็คือเพลิงนรกหรือว่าไฟนรกนั่นเอง โดยเป็นความสามารถของเซลดิสนะครับผมที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถสร้างเปลวเพลิงสีดำออกมาได้ โดยเปลวเพลิงสีดำนี้นะครับผมก็มีความสามารถทั้งเรื่องของการโจมตีแล้วก็การป้องกันด้วย และคุณสมบัติของเปลวเพลิงนี้นะครับผมก็คือทำให้ความสามารถในการฟื้นฟูของคู่ต่อสู้เนี่ยเป็นโมฆะไปนั่นเองครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับผมว่าคู่ต่อสู้เนี่ยโดนความสามารถนี้เข้าไปนะครับผมก็จะอดฟื้นฟูตนเองเลยนะครับผมไม่สามารถฟื้นฟูตัวเองขึ้นมาได้ ต่อไปก็จะเป็นความสามารถที่สี่ครับผมก็คือ Dice Elae
ディエスイレ。
ด้วยความหมายของตัวอักษรนี้นะครับผมก็คือวันแห่งความโกรธเกรี้ยว โดยมันเป็นความสามารถนะครับผมที่ทำให้เซลดริสเนี่ยสามารถเรียก portal นะครับผมมาเหนือเป้าหมายที่เขาต้องการได้ และ portal นี้นะครับผมก็จะปลดปล่อยสายฟ้าขนาดใหญ่นะครับผมฟาดใส่คู่ต่อสู้นั่นเองครับ มันจะเปรียบเสมือนกับพลังหรือว่าความสามารถในการพิพากษาคู่ต่อสู้เลยก็ว่าได้ นี่ก็จะเป็นความสามารถของเซลดริสนะครับผมต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาดู combo ประสานหรือว่าเทคนิคผสมผสานกัน ท่าประสานท่าที่หนึ่งนะครับผมก็คือฮาโซ เคียวโตสุ
喧嘩する相手を間違ったみたいね。
とどめ。奥義
破相
総警察。
โดยท่านี้นะครับผมเป็นท่าประสานเนี่ยกับเกลดาครับ โดยเซลดริสเนี่ยจะใช้เฮลเบรสนะครับผมทิ่มแทงใส่คู่ต่อสู้ โดยก็จะมีความสามารถของเกลดานะครับผมเข้ามาผสมผสานด้วย ต่อไปก็จะเป็นท่าประสานท่าที่สองนะครับผมก็คือ Tyrant Killing โดยท่า Tyrant Killing นะครับผมเป็นเทคนิคผสมผสานระหว่างเซลดริสและก็เมโลดัสครับ โดยเซลดริสเนี่ยจะโจมตีคู่ต่อสู้นะครับผมด้วยพลังแห่งความมืด โดยจะอาบพลังแห่งความมืดเนี่ยไว้ที่ดาบนะครับผมแล้วก็ปลดปล่อยการโจมตีเนี่ยใส่คู่ต่อสู้นั่นเองครับ นี่ก็จะเป็นเทคนิคและความสามารถต่างๆนั่นเองครับผม ต่อไปเนี่ยเรามาดูพระบัญญัติหรือว่าพลังบัญญัติของเซลดริสกัน โดยพลังบัญญัติของเซลดริสนะครับผมที่รับมาจากราชาปีศาจเนี่ยก็คือบัญญัติแห่งความกตัญญู โดยพลังบัญญัติแห่งความกตัญญูนะครับผมก็คือใครก็ตามเนี่ยที่หันหลังให้กับเซลดริส มันจะถือว่าเป็นการทรยศหรือว่ากระทำการหักหลังต่อเซลดริสนั่นเอง ซึ่งเซลดริสเนี่ยเปรียบเสมือนกับตัวแทนของราชาปีศาจ ดังนั้นการหันหลังให้กับเซลดริสเนี่ยก็เหมือนกับการหันหลังให้กับราชาปีศาจ คนผู้นั้นนะครับผมก็จะโดนคำสาปของบัญญัติแห่งความกตัญญูไป โดยคนที่โดนคำสาปของบัญญัติแห่งความกตัญญูนะครับผมก็จะเปรียบเสมือนกับการล้างสมอง ถูกล้างสมองเนี่ยให้เป็นข้ารับใช้ของเซลดริส ถูกล้างสมองเนี่ยให้กลายเป็นข้ารับใช้ของราชาปีศาจนั่นเองครับ ถ้าเซลดริสสั่งให้ทำอะไรเนี่ย คนที่โดนคำสาปนี้นะครับผมก็จะทำตามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เปรียบเสมือนกับข้ารับใช้เลยทีเดียวครับ นี่ก็จะเป็นพลังของบัญญัติแห่งความกตัญญูนั่นเอง ตัวละครเซลดริสนะครับผมเราก็สังเกตได้ว่าเขาเนี่ยเป็นตัวละครนะครับผมที่ไม่ได้ต่อสู้มือเปล่า ตัวเขาเนี่ยมีอาวุธประจำตัวด้วยนะครับโดยอาวุธของเซลดริสนะครับผมก็คือ short sword หรือว่าดาบสั้นนั่นเอง โดยเซลดริสเนี่ยจะใช้ดาบสั้นครับผมที่มีปลายแหลมคม ซึ่งตัวเซลดริสเนี่ยมีความชำนาญในการใช้ดาบนี้อย่างมากเลยครับ โดยตัวของเซลดริสนะครับได้รับดาบเล่มนี้เนี่ยมาจากเมโลดัสนะครับผมพี่ชายของเขานั่นเอง ก็ผ่านมาแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องของพระบัญญัติแล้วก็เรื่องของอาวุธนะครับ ต่อไปเนี่ยในเรื่องของระดับค่าพลังนั่นเอง ในเรื่องของระดับค่าพลังของเซลดริสนะครับผมในตอนที่มันมีการเปิดเผยออกมาในซีรีส์เนี่ยก็คือ หกหมื่นหนึ่งพัน นั่นเองครับ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น magic ครับผม หนึ่งหมื่น Strength ความแข็งแกร่งนะครับผมก็คือ สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อย และก็ Spirit นะครับผมหรือว่าจิตวิญญาณเนี่ยอยู่ที่ สามพันแปดร้อย นั่นเอง ซึ่งผลรวมนะครับผมก็อยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพัน นั่นเองครับ แต่ว่าค่าพลังหลังจากนั้นนะครับผมยังไม่มีการเปิดเผยออกมาเนาะแล้วก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดสักเท่าไหร่นั่นเองครับผมสำหรับค่าพลังที่สูงที่สุดของเซลดริส ต่อไปเดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมส่วนเสริมของเซลดริสนะครับผมสักนิดนึงละกัน ส่วนเสริมที่หนึ่งครับผมจะเป็นข้อมูลเนี่ยตาม fanbook อย่างเป็นทางการของเซลดริสครับ ก็จะเป็นข้อมูลดังนี้เลย เซลดริสเนี่ยถนัดขวาครับ บ้านเกิดเนี่ยก็คืออาณาจักรปีศาจ ความสามารถพิเศษเนี่ยก็คือการสังหารครับ งานอดิเรกของเขาเนี่ยก็คือการล่ามังกร กิจวัตรประจำวันเนี่ยก็คือการสังหารเทพธิดา เมนูเด็ดของเซลดริสนะครับผมก็คือเนื้อมังกรนั่นเองครับ ความฝันแล้วก็ความหวังของเซลดริสนะครับผมก็คือชัยชนะเนี่ยที่สมบูรณ์แบบ นี่ก็จะเป็นข้อมูลนะครับผมตาม fanbook อย่างเป็นทางการของเซลดริสนั่นเองครับ ต่อไปก็จะเป็นส่วนเสริมที่สองครับผมก็คือความกตัญญูเนี่ยซึ่งเป็นพลังบัญญัติของเซลดริสเนี่ย ดูเหมือนจะมีพื้นฐานนะครับผมมาจากบัญญัติสิบประการของศาสนายิวแล้วก็ศาสนาคริสต์ครับ โดยมันจะตรงกับบัญญัติที่ว่าเจ้าจะต้องไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากเรา ซึ่งก็จะเป็นการห้ามบูชาเทพเจ้าคนอื่นนะครับผมนอกจากเทพเจ้าของตนเอง ซึ่งบัญญัติแห่งความกตัญญูของเซลดริสนะครับผมก็มีพื้นฐานเนี่ยมาจากบัญญัติข้อนี้เนี่ยจากศาสนายิวแล้วก็ศาสนาคริสต์ ต่อไปก็จะเป็นส่วนเสริมที่สามนะครับผมก็คือทั้งเซลดริสแล้วก็เมโลดัสเนี่ย ให้เสียงพากย์นะครับผมโดยคนเดียวกันก็คือคุณยูจิคาจินั่นเอง ต่อไปก็จะเป็นส่วนเสริมที่สี่นะครับผมก็คือเซลดริสเนี่ยเป็นสมาชิกนะครับผมที่มีอายุน้อยที่สุดเลยนะครับผมในบัญญัติสิบประการ บัญญัติสิบประการคนอื่นๆเนี่ยมีอายุมากกว่าเซลดริสทั้งนั้นเลย เซลดริสนี่แหละเป็นคนที่มีอายุน้อยที่สุดแล้วนั่นเองครับ ส่วนเสริมต่อไปนะครับผมก็คือในความนิยมของเรื่อง Nanatsu no Taizai เนี่ย ตัวเซลดริสนะครับผมมาเป็นอันดับห้านั่นเองครับผมในแบบสำรวจความนิยมนะครับในเรื่องของ Nanatsu no Taizai ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นส่วนเสริมสุดท้ายครับผมส่วนเสริมที่หกก็คือตัวเซลดริสแล้วก็เมโลดัสเนี่ย มีส่วนสูงแล้วก็น้ำหนักที่เท่ากันครับ ก็คือสูงหนึ่งร้อยห้าสิบสองเซนติเมตรแล้วก็น้ำหนักตัวเนี่ยอยู่ที่ห้าสิบกิโลกรัม ซึ่งพี่น้องคู่นี้นะครับผมมีน้ำหนักแล้วก็ส่วนสูงเนี่ยที่เท่ากันเป๊ะๆเลยนั่นเอง นี่ก็จะเป็นข้อมูลของเซลดริสนะครับผมที่ผมได้นำมาทำในคลิปนี้เนาะทั้งเรื่องของข้อมูลส่วนตัว ประวัติ รูปร่างบุคลิกภาพพลังความสามารถ มีท่าประสานด้วยมีอาวุธด้วยแล้วก็มีระดับค่าพลังด้วยนั่นเองครับ ก็ค่อนข้างจะเอาเรื่องมากๆเลย ก็ตัวละครเซลดริสเนี่ยเป็นตัวละครตัวหนึ่งเลยนะครับผมที่ผมค่อนข้างที่จะชอบเลย ก็ด้วยความที่เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเด็กแต่ว่ามีความรับผิดชอบค่อนข้างที่สูง ผ่านอะไรมาเนี่ยค่อนข้างที่เยอะ แต่ว่าเขาเนี่ยก็มีความเข้มแข็ง และเขาเนี่ยถึงแม้จะอายุน้อยที่สุดเป็นเด็กมากๆเนี่ยแต่ว่าเขาเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นผู้นำเนี่ยที่มีความสามารถมากที่สุดคนหนึ่งในเรื่อง Nanatsu no Taizai เลย และบวกกับความแข็งแกร่งความสามารถต่างๆนานาของเขาเนี่ยโอ้โหค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆ โดยเฉพาะท่าออมินัสเนมูล่านะครับผมซึ่งเป็นท่าที่โคตรจะเท่เลยนั่นเองครับ ก็เลยถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งเลยนะครับผมที่ผมค่อนข้างที่ชอบเลยในบรรดาของตัวละครชาย ก็ข้อมูลในคลิปนี้นะครับผมถ้าหากมีส่วนผิดพลาดประการใดหรือว่ามีส่วนตกลงยังไงเนี่ยผมต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็มีอะไรจะพูดไปมากกว่านี้แล้วเนาะฝากกดไลค์ กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับและที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่ลงในช่องของ BasSenpai นั่นเอง และเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมว่าจะเป็นคลิปอะไรตัวละครตัวไหนนะครับและเจอกันครับทุกคนสวัสดีครับ